สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกม Poppy Playtime ครับน้องๆ วันนี้เรามาดูกันเลยครับผม cast เกมนี่นะคะน้องๆด่านแรกเนี่ยครับมันก็ให้เราเดินนะครับน้องๆพี่จะลองเดินไป โอ้โหนี่มันเล่นง่ายอย่างนี้เลยครับโอ้โหนิดเดียวเองครับน้องๆโอ้ผ่านแล้วอืม level up กันเลย ต่อมานะฮะมันเจอด่านที่สองนะครับน้องๆดูนะฮะโอ้โหตอนนี้มันมีระเบิดเราจะหลบระเบิดยังไงเนี่ยโอ้โหเดินก่อนเดินก่อนเอ้ยไม่เอาเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งนับหนึ่งสองสามโอ้โหระเบิดแล้วเดินตรงต่อไปโอ้โหง่ายนิดเดียวเลยครับน้องๆครับ โอ้มันง่ายอย่างนี้ มาเรามาสุ่มของดีกว่าโอ้ยมัน you have o magic มันสุ่มให้เราสุ่มสามครั้งหนึ่งสองสามสี่ โอ้ผ่านไปแล้ว มาต่อไปก็ stage ที่สี่หรือเปล่า โอ้ stage สามอยู่เลยโอ้โหระเบิดอย่างนี้เราพี่ก็วิ่งไปเลยดิครับน้องๆวิ่งไปเลยหนึ่งสองสามอืมรอดรอดรอดอันนี้ว่าครั้งที่สี่รอดรอดไหมโอ้โหวิ่งสบายเลยครับชิลไปเลย huggy เราสบายไปเลยเนี่ยชิล ต่อไปเราไปเจอ stage สี่เลยครับน้องๆโอ้โหยังมีสุ่มของอีก ต่อไป โอ้โหด่านสี่นี่เล่นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะเปิดตัวยังไงนะอ๋อนี่มันมีอะไรแดงๆเนี่ยเราก็วิ่งไปเหยียบเลยหรือป่ะ เหยียบแม่งโอ้โหมันง่ายนิดเดียวเลยครับน้องๆผ่าน เดินเข้าประตูดีกว่าโอ้โหเจอทางออกวิ่งท่านารูโตะด้วย ผ่านเลยครับน้องๆครับ เล่นง่ายนิดเดียวเองครับน้องๆเปิดอีกแล้วอือหือ โอ้โหด่านที่ห้าเล่นไงเนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ปุ่มเนี้ยทำอะไรเนี่ย อ๋อเปิดประตูเหมือนเดิมครับน้องๆครับเดินไปเรื่อยๆเดินต่อไปเลย ไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังมองหน้ามองหลังแล้วก็ตก ผ่านเลยครับน้องๆครับ ผ่านเลย โอ้โหด่านที่หกจะเล่นได้ไหมเนี่ยอืมฮึเหยียบระเบิดลูกแรกวิ่งไป วิ่งไป วิ่งลูกที่สองวิ่งไปโอ้โหก็ยังผ่านเหยียบ อันนี้อะไรเนี่ยปุ่มอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะลองเหยียบดูเอ้าโอ้มันเหยียบแล้วมันนับเวลาถอยหลังเอง โอ้ผ่านอย่างสบายครับน้องๆครับ วันนี้พี่ว่าพี่จะมาเล่นเอ่อสักสิบนาทีให้น้องๆดูนะฮะ ลองดูไปก่อนครับน้องๆด่านเจ็ด เดี๋ยวนะ อืม อันนี้มันจะตีหัวเราไหมเนี่ย เอ้า เอ้า เอ้าไม่เห็นตีเลยโอ้ผ่านแบบง่ายๆครับน้องๆครับ เอ้ยมีระเบิดอีก โอ้เดินผ่านได้เอ้าเพิ่งรู้เอ้า โอ้โหแล้วไม่บอกกันตั้งแต่แรกวะ อะไรวะเนี่ย เอ้ายังผ่านได้อีก โอ้อะไรวะ ไปทำไมเนี่ยโอ้ก็ผ่านอย่างเงี้ยง่ายๆว่ะโอ้โห ผ่านนะครับน้องๆสบายชิวชิว เฮ้ย โอ้โหมีคนด้วยรอบนี้เฮ้ยเราจะทำไงอ๋อรู้แล้วเหยียบปุ่มนี้ปุ๊บมันจะระเบิดแล้วเอาโอ้โหสบาย อย่างนี้วิ่งผ่านชาลุย โอ้โหจบแล้ว ง่ายเกินง่ายเกิน ด่านแปดแล้วครับน้องๆด่านเก้าเอ้ยไอ้นั่นอะไรวะที่มันเลื่อนๆเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดึบดึบชับชึบชับชึบโอ้ยไอ้เหี้ยหนึ่งสองสามโอ้ย ตายเลยโอ้โห เอาใหม่ครับเอาใหม่ อย่างเซ็งอะครับเมื่อน้องเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำกูใช่ไหมระเบิดมึงมาเจอหนึ่งสองกูวิ่งแล้วไอ้สัส มานี่เลยครับน้องๆไอ้ที่มันเลื่อนๆนี่อะไรวะ ข้ามได้หรือเปล่า ข้ามไม่ได้วะ อ๋อเหยียบระเบิดข้างในอืม เราจะไปเหยียบ เอ้าเดินชนตายอีกแล้วครับน้องๆโอ้โหโคตรสวยเลยมองยูโรส มันว่าภาษาอังกฤษมั่วเนี่ย ไปไปไปโอ้ยวิ่งวิ่งดิเอ้วิ่ง huggy มาแล้วครับอืมอืม เยอะไประเบิดโอ้โหผ่านนะครับผม เอาไงว่าไงเออไอ้เหี้ยมือกูพันกันวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอาใหม่อึ๊บอืมผ่านเรียบเรียบไประเบิดไป ไปไปตายไปไปไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนึบจุบจับจุบจับจุบอึ๊บอ่ะอึ๊บอ่ะโอ้โหก็ผ่านมาแล้ว ด่านเก้าเป็นไงครับน้องๆสบายชิว ไอ้เหี้ยปิดโฆษณาบิโก้อะไรยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยปิดไม่เป็นวะ ช่างแม่งเล่นต่อไป นะครับฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์นะครับผมขอบคุณครับ ไปต่อต่ออะไรเนี่ยโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยไอ้หัวขาวเนี่ย เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยปุ่มอะไรเนี่ย แดงๆนี่เหยียบแม่งเลยโอ้หวอโอ้ เป็นเสียงหวอวิ่งนี่ครับเอ๊ครับวิ่ง ผ่านฉลุย yes เป็ด ทำไมกูต้องพูดเนอวะเนี่ยพูดกลางวะเนี่ย เฮียพูดเธอวะ เหยียบแม่งเลยเฮ้ยอะไรวะ อ๋อยังก็ระเบิดอยู่เฮ้ยไอ้นี่มาวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงใส่กับกูเนี่ย เหยียบเปิดประตูก่อนแป๊บหนึ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วครับ มึงเจอกูเว้ย น้องๆครับดูนะฮะ พี่จะผ่านในสองตัวนี้ไปให้ได้ เหยียบระเบิดลูกแรกผ่านไป โอ้โห เหยียบบ่อไปอีกทีนึง วิ่งเลยครับวิ่ง เอ๊ะหลังประตูมีอะไรไหมนะ เอ้าเฮียมี เห็นว่าแล้วเห็นอะไรแดงๆ โอ้โห แล้วมึงวิ่ง โอ้โห วิ่งอย่างช้าเลย วิ่งทำยังไงเนี่ย เนี่ย ไอ้นี่มาแล้วเนี่ย โอ้โห หลบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอ้า กลับไปแล้วนี่ก็ หวานสิครับ น้องๆ เจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลย โอ้ ผ่านครับ เวลสิบเอ็ดผ่านแล้วครับ ไป เราไปเวลสิบสองกันดีกว่า เวลสิบสองกันมาแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห มีคน มีตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วมือกูเป็นอะไรเนี่ย พอเดินพันกันเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เดินไปดิ เอ้า เอ้า ไม่เดิน ไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันมันเดินติดประตูทำไมเนี่ย เอ้า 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 ลากแม่ง เอ้า ไม่มีปุ่ม ไม่มีปุ่มด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ย เอา เอา วิ่งไป วิ่งไป เหยียบประตูก่อน เหยียบ เหยียบหัวไปอีกทีนึง วิ่งเลยครับ น้องๆครับ เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งไปแล้ว นี่ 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 อือหือ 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 หลบเป็นไง อือหือ จุกเลย จุก จุก เฮ้ย อืออือจุก เอ๊ะ The Matrix The Matrix ดูนี่ยัง จุก อือหือ จุก โอ้โห จุก จุกครับ โอ้โห ไอ้เหี้ย เอาอีก เอาเหยียบได้อีกทีนึง โอ้โห จุกอีกที เอาดิ เอาดิ มาดิ ขวางอ่ะ จุก หลบ โอ้โห ตายเลยครับน้องๆ